ท่านจะแบ่งระยะเวลาหรือแบ่งงวดงานที่จะจัดหา เป็นแบบไหนอย่างไร จะต้องเป็นไปภายใต้กฎหมายระเบียบว่าด้วยเรื่องนั้นๆ ซึ่งปัจจุบันก็คือภายใต้กฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ซึ่งในพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ก็กำหนดให้คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ มีหน้าที่ในการวินิจฉัยกำหนดแนวทางปฏิบัติ ในส่วนของการจัดหาอาหาร ส่วนราชการต่างๆก็มีหน้าที่ในการจัดหาอาหารด้วยกันทั้งสิ้นภายใต้พรบนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลซึ่งมีหน้าที่ในการจัดหาอาหารให้ผู้ป่วยที่แอดมิดในโรงพยาบาล เรือนจำที่มีหน้าที่ในการจัดหาอาหารสำหรับผู้ต้องขัง โรงพักที่มีหน้าที่จัดหาอาหารให้สำหรับผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องขัง หรือโรงเรียนศูนย์เด็กที่มีหน้าที่ในการจัดหาอาหารสำหรับผู้เรียน ความเดิมก่อนหน้านี้นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ท่านจะขึ้นช้างลงม้าซื้อจ้างแบบไหนเรื่องของท่าน ตามแต่ท่านจะเลือก แต่นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม หกสอง เป็นต้นมา การได้มาซึ่งอาหารกลางวันของโรงเรียนศูนย์เด็กจะต้องเป็นไปตามความในหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ วหนึ่งหนึ่งหก นี้เท่านั้น คิดผิดแผกแตกต่างไปจากนี้ไม่ได้ ก่อนหน้านั้นใช้แบบไหนก็ได้ แต่นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมเป็นต้นมาต้องทำแบบนี้เท่านั้น เอาอาจารย์คะ ทำไมหนึ่งสองบ่อยจังคะ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม หกสอง เช่นกัน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ระเบียบก็ใหม่แนวทางก็ใหม่ แต่พี่ก็คนเดิมนะคะเนี่ย ก็ซื้อจ้างแบบเดิมนี่ไง เขาเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นถ้าเราดูตามนี้ นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม หกสอง เป็นต้นมา
กคกวจ
วิธีการที่จะได้มาซึ่งอาหารกลางวัน ตามแนวทางปฏิบัติที่คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐกำหนดมีกี่วิธีครับ มีกี่วิธีตามนี้
ไม่มี
มีกี่วิธีครับ หนึ่ง การซื้อวัตถุดิบเพื่อใช้ในการประกอบอาหาร สอง การจ้างบุคคลเพื่อประกอบอาหาร สาม การจ้างเหมาประกอบอาหารปรุงสำเร็จ ซื้อวัตถุดิบ จ้างบุคคล จ้างเหมาห้ามให้สระเอหาย มีแค่สามวิธีนี้เท่านั้น อ้าวอาจารย์คะของพี่ใช้วิธีเด็ดกว่านี้อีกนะคะ เอาโต๊ดกันสามอันเลย